สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง OnenightMiracle นะครับก็ต้องขอโทษที่หายไปนานนะครับพอดีว่าติดธุระอันยิ่งใหญ่กันนะครับผม ซึ่งเราบอกไม่ได้นะว่าธุระ <laughs> เอาไม่ใช่ อ่ะก็ผมก็อยู่กับคุณเอเหมือนเดิมเลย
ผมสวัสดีครับ
โอเคแล้วทีนี้ด้วยความที่เอาจริงคือไม่รู้จะทำคลิปอะไรนั่นแหละ <laughs> เพราะว่า ตอนนั้น meta เราก็ยังไม่ค่อยนิ่งนะแต่ไหนๆก็เพิ่งผ่านงานแข่งใหญ่ญี่ปุ่นไปกี่คนก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าจากที่ผมดูไลฟ์สดแข่งเนี่ยโซโลรัสนี่แบบว่า
คึมบะคึม
ฮึมแบบ top 32นี่มีแต่โซโลรัสโซโลรัสโซโลรัส เพราะฉะนั้นเราก็
แต่โซโลรัสแข่งไม่เห็นอย่างอื่นเลย
ต้องใช้คำว่าเป็น deck โซโลรัสนะครับไอ้แบบงานแข่งโซโลรัสนะครับไม่ใช่วันพีซ ทีนี้ก็เลยจะยกประเด็นโซโลรัสมาพูดกันว่าทำไมมันถึงกลับมาเล่นได้ดี แล้วก็ทำไมมันถึงเก่งมาก แล้วก็พร้อม list deck แชมป์นะครับ ที่เราจะมาดูกันว่าแต่ละใบเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะ ก็ เอาว่ายังไงกันดีคุณโอเราต้องเริ่มกันที่แบบมันปัจจุบันโซโลรัสเนี่ยกลับมาเล่นเป็นที่สายคอร์สหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าโซโลคอร์สหนึ่งเพราะว่าเขาใส่คอร์สหนึ่งเยอะนะ
ครับผม
ด้วย
ทำให้แบบ
คุณโอ
โปรเร็วดี
ใช่คือมันบอร์ดมันมาไวมากเพราะว่าบอร์ดมันตัวเล็กๆแล้วก็ด้วยความสามารถของโซโลเนี่ยที่ยัดหนึ่งด้องแล้วก็บวกพันออกระดานเนี่ยมันใช้งานได้แบบประสิทธิภาพสูงมากเพราะว่าแบบ buff ที 4-5 ตัวอะไรอย่างนี้ ซึ่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเคลียร์ค่อนข้างยากด้วยเพราะว่ามันเคลียร์ง่ายอ่ะคือเขาเรียกอะไรนะเคลียร์ง่ายคือฆ่าให้ตายง่ายแต่ว่ามีหลายตัว มันก็เลยแบบถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้แผ่บอร์ดมาสู้เราก็อาจจะเคลียร์ได้ไม่หมด อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งอ่ะที่ทำสาเหตุที่มันเล่นได้เนี่ยต้องบอกว่าต้องขอบคุณ OP02 สุดๆเลยนะครับ <laughs> ที่มันเด็กนี้มันเล่นได้จริงๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนจะไปพูดถึงตรงนั้นเรามาพูดกันทีละใบแล้วกันก็ไปดูทีละใบนะครับก็ Leader Solo บอกไปแล้วว่า เป้าหมายของ deck เนี่ยคือเราจะพยายาม tempo board ให้ได้เยอะๆแล้วก็ตีเขาแบบว่าอาจจะตี 5,000 บอดีหรือ 6-7,000 ก็ตามสถานการณ์นะครับผมแต่ว่าคือการโจมตีเนี่ยมันรัวมากคือแบบตัวรัดไม่ได้เยอะเหมือนแบบโซโลรัดมาก่อนเพราะว่ามันเป็นโซโลคอร์สหนึ่งนะแต่ว่าบอร์ดมันค่อนข้างแบบกว้างอะบอร์ดกว้างมาก
เข้มอ่ะบอร์ดมันเข้มมาก
เข้มหลายตัวอะไรอย่างงี้นะครับผมก็เริ่มกันที่การ์ดเก่าๆก่อนแล้วกันก็คือคอร์สหนึ่งใบแรกครับที่เราต้องใส่อยู่แล้วก็คือนามิ แน่นอนว่านามิเนี่ยเป็นตัวตอบโจทย์ของ deck สีแดงหมวกฟางเลยแหละเพราะว่าเขามีหน้าที่หาของนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับมันว่า <laughs> เพราะว่ามันหาของ <laughs> แล้วสุดท้ายเดี๋ยวนามิจะตีได้ด้วยนะครับผมก็ วิธีง่ายเลยก็โซโลหนึ่งด้องนามิสองด้องก็นามิเป็น 5,000 แล้วนะ ประมาณนี้ อันนี้ง่ายสุดต่อไปก็ของเก่าอีกใบก็อะไรโอทามะโอทามะนี่แน่นอนเพราะว่ายังเป็นใบกัน 2,000 ที่ดีแล้วก็นอกจากนี้ก็ combo กับเจ็ตพิสตันได้ด้วย ซึ่งเมื่อก่อนเราจะใช้ยิงคิด8กันนะ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ก็ยิงอะไรก็ยิงครับ
ปัจจุบันยิงอะไรก็ยิงครับที่มันเกิน 6,000 นะครับผมว่ามันเก่งหมดนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเขามี 2,000 เคาน์เตอร์นะอย่างที่เราบอกไว้เสมอ 2,000 เคาน์เตอร์เก่งเสมอ อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป คอร์สหนึ่งตัวต่อไปครับผมที่เขากลับมาใส่กันอีกครั้งก็คือซันนี่ น้องซันนี่เนี่ยประเทศไทยยังไม่ปลดแบนนะครับในเวลาที่คลิปจะลงนะก็คือมันจะปลดแบนประมาณวันที่8ใช่ไหมคุณโน้ต
<laughs> ทำวันที่8 ธันวาคม
วันที่ 8 ธันวานะครับผม ก็ซันนี่เนี่ยสาเหตุที่ใส่เพราะว่าเขาเป็น vanilla cost 1ที่ยืน 3,000 ก็คือเป็นวานิลานะครับที่ search ได้จากนามิ คือนามิสามารถ search ได้ ถ้าเราไปใส่อย่างการลูที่เป็นวานิลาใน ST เนี่ย ST01 ของสีแดงนะครับนามิจะ search ไม่ได้เพราะว่าการลูเขาจะไม่ติดกลุ่มหมวกฟางนะ ก็เลยต้องมาใส่ซันนี่แทนให้มันติดกลุ่มหมวกฟางนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าใส่มาเอา stat vanilla ล้วนๆเพราะว่าด้วยความที่เขา combo กับโซโลเนี่ยก็คือโซโล1ด้องและซันนี่อีก1ด้องมันสามารถตี 5,000 ใส่ leader ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ตัวต่อไปก็ต้องบอก
มันดีมากแล้วมันเป็นคอร์สหนึ่ง3,000ที่มัน search ได้
ใช่คือมัน search ได้แล้วเดี๋ยวมันมีตัว search ได้อีกเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันตัวต่อไปก็เป็นคอร์ส1ครับผมตัวเก่าเหมือนเดิมก็เป็นกอร์ดอนจากฟิล์มเหมือนเดิมนะครับผมก็ปลดแบนวันที่8นะประเทศเรายังไม่ปลดแบน กอร์ดอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่ทำให้แบบ มัน combo กับเจ็ตพิสตันได้ง่ายขึ้นมาก แบบ
ครับ
ต้องบอกว่าอะไรเมื่อก่อนเรารอโอทามะอย่างเดียวอย่างนี้ดีกว่าเมื่อก่อนสีแดงจะมีแค่โอทามะ
เดียว
ซีที่แบบที่จะลบพลังเขาหรืออาจจะ combo กับโรบินหรืออะไรแบบนี้นะครับผมแต่ตอนนี้มันมีกอร์ดอนมาช่วยด้วย แล้วนอกจากนี้เราสามารถลงกอร์ดอนไปแบบเพื่อตีก่อนก็ได้แล้วค่อยเอากอร์ดอนกลับเข้าใต้
ใช่
deck นะเพราะ skill ของกอร์ดอน
ลงไป on board ไปเล่นได้
ขึ้นจะว่า
กับนามิเล่นอะไรได้
ขึ้นกับนามิหรืออะไรใช่
ผมว่ามันดีมากเลยตัวนี้
แบบอาจจะเก็บเอากอร์ดอนตีไปให้5,000ให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยเอากอร์ดอนเก็บกลับใต้ deck นะ skill กอร์ดอนก็คือเก็บตัวเองกลับใต้ deck นะครับผมแล้วก็เลือกฝ่ายตรงข้าม1คนลบ power 3,000ก็คือจะไป combo กับเจ็ตพิสตันหรือโรบินในโอกาสต่อๆไปนั่นเอง ต้องมาดูที่คอร์ส1ใบใหม่เลยดีกว่าที่แบบว่ามาจาก OP02 นะครับก็คือมากิโนะ มากิโนะต้องบอกเลยว่าเนี่ยเป็นอีก key หนึ่งเลยที่ทำให้ deck นี้มันเล่นได้นะครับผมก็คือขั้นแรกเลยเขาเป็นคอร์ส1ที่มีเคาน์เตอร์ 2,000 นะครับผม แค่เคาน์เตอร์ 2,000 ก็มาแล้วคือเรามี 2,000 เพิ่มแล้ว แล้ว skill ของมากิโนะบอกว่าเขา tap ตัวเองครับผมจากตัวเอง rest นะครับผมชี้ cost 1 1คนบวก 3,000 power นะครับผมเนี่ยมันทำให้คอร์ส1เล่นได้เพราะว่าแบบ ผมมันบุกกันแบบว่าหนักหน่วงมาก
ทำบ้าบอมาก
ต้องบอกว่า late game เนี่ยคือฝ่ายตรงข้ามแบบคิดว่าเฮ้ยเรามี3ด้องเราจะแปะก็ได้บวกแค่ 3,000 แต่พอมีมากิโนะเนี่ยมากิโนะ1ด้องบวก 3,000 แล้วก็อีก2ด้องยัดคือกลายเป็นบวก 5,000 มันแบบงงๆเลยมันปัด damage ได้แบบว่าบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมาก <laughs> แล้วคิดดูแล้วแบบเรายัดโซโล1ดองเราลงมากิโนะ tap ให้ซันนี่ก็คือ 7,000 แล้วซันนี่ 7,000 ขอมือ2ใบ ขอ 2,000 1ใบเอ้ย 2,000 1,000 อะไร ผมว่าแค่นี้ก็หนักหน่วงว่า
ครับ
ก็ไปกันต่อกับที่ข้อ2แล้วกันนะครับผมข้อ2ก็ตัวเก่าก็จะเป็นบรูคนะครับผมซึ่ง list ที่1เนี่ยเขาใส่บรูคมา4ใบเลย ก็ผมคิดว่าเป็น 2,000 เคาน์เตอร์แหละแล้วก็นอกจากนี้บรูคยังสามารถ tempo ได้ด้วย tempo แล้วได้เขาเรียกว่าได้ขาบุกเพิ่มด้วยคุณโอว่าไง
แต่เพิ่มได้อะไรเพิ่ม
ตอนผมเล่น deck นี้เองผมจะไม่ค่อยลงบรูคอะไรต้องถามคุณโอเลย
ดีอ่ะมันเก่ง แต่ผมว่าบู๊เนี่ยเก่งผมชอบมากเลยเป็นนะ
ใช่ไหมคือมันได้ tempo แล้วก็แบบ เกมบุกต่อเนื่องด้วยเพราะว่าด้องมันไม่
แบบเกมบุกมันดี
อะไรประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับบรูค4 ใบ
ชอบเลยตัวนี้
อันนั้นนอกนั้นก็คือนามิ search ได้ด้วยเพราะว่าเขาเป็น
ไป
2,000 ที่ติดกลุ่มหมวกฟางนะก็ในสถานการณ์จนตัวจริงๆก็สามารถ
นะครับ
search 2,000 ขึ้นมาป้องกันได้ อะไรแบบนี้นะครับผม มาที่ข้อ2ทีเด็ดโตระไวดีกว่าของบล็อกนี้เลยก็คือดาดันนะครับผม นี่ดาดันเนี่ยต้องบอกว่าทีเด็ดมากทำให้เป็นอีก key นะทำให้ deck นี้เล่นได้เหมือนกันนะครับผม
ทำให้ตัวมันเก่งทำให้เด็กมันเก่งเลยผมว่าตัวนี้
ใช่คือ skill ของดาดันนะครับผมก็คือไล่2ครับยืน 3,000 เคาน์เตอร์ 1,000 เมื่อลงสนามครับดาดันจะเปิด top 5ใบครับแล้วก็เลือกการ์ดสีแดง cost 1 1ใบครับขึ้นมือ ทีนี้กลายเป็นปัญหาอะไรก็ได้แล้วที่เป็น cost 1ซึ่ง deck นี้เรามีแต่ cost 1สีแดงอยู่แล้วแล้วก็เยอะมากด้วย ไม่ว่าจะเป็นซันนี่กอร์ดอนโอทามาหรือมากิโนะนะครับผมเราสามารถหนึ่งเลยดาดันสามารถ search ตัวเล่นได้หรือ search นามิเพื่อหาของต่อไปได้ หรืออาจจะ search กอร์ดอนหรือโอทามะเมื่อเราต้องการลบพลัง combo กับโรบินหรือเจ็ตพิสตันนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดสามารถ search 2,000เคาน์เตอร์ขึ้นมาเพื่อเคาน์เตอร์ได้ด้วย ผมบอกเลยว่าดาดันมันแบบอรรถประโยชน์สุดๆเลย deck นี้นะครับ และนอกจากนี้ดาดันก็ได้ก็เป็นบอร์ด2,000เอ้ยเป็นบอร์ดยืน 3,000 ที่ on board ด้วย
มันตีง่ายอ่ะมันตีหนึ่งน่อง
ก็ยัง combo กับโซโลง่ายๆใช่ ติดหนึ่งด้องโซโลติดหนึ่งด้องตัวเอง
ให้โซโลแล้วก็ให้ดาดันก็ตีได้แล้ว
ใช่คือแบบมันทำให้ดาดันก็ตีได้ด้วยนะครับผมแล้วเวลาตีเนี่ยเขาต้องเสียเวลามา trade ดาดันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคือหน้าเราก็จะไม่ค่อยเจ็บแบบตามสไตล์ deck บุกนะครับผมส่วนใหญ่เขาต้องแก้บอร์ด
รำคาญ จริงตัวมันแบบไม่อยากตีให้ตายด้วยเพราะแบบบางลิ้นก็ใส่แบบอุตส่าห์ขึ้นมาเก็บอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่ง deck นี้ก็ใส่นะเดี๋ยวกูตายแล้วว่ากันอะไรแบบนี้ แล้วก็สำหรับคอร์ส2ก็มีประมาณนี้นะครับบุ๊กกับดาดันไปที่คอร์ส3ครับก็แน่นอนว่าเป็นโรบินนะครับผมว่าโรบินเนี่ยเป็น key สำคัญของ deck นี้อย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตัว tempo board ที่ดีแล้วก็เป็นตัวกดดันบอร์ดฝ่ายตรงข้ามด้วยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ยิ่งในยุคนี้เรามีโอทามะกับกอร์ดอนที่แบบมันลงไปมันไม่ลกแล้วเพราะมันตีง่ายมากจากมากิโนะหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย มันทำให้โรบินแบบว่าค่อนข้างเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ใน deck นี้นะ ก็จริงๆก็โรบินก็ยังปวดเหมือนเดิมนะต่อให้ไม่เซตแบบไม่เซตด้วยโอทามะหรือกอร์ดอนก็ยังแบบ ก็ผมว่ายิง blocker ก็ยังโอเคอยู่ดีนะ
ครับคือ หรือ ลงมาบังคับให้ว่าแบบ ลง unit ตัวเล็กไม่ได้อะไรเงี้ย
ใช่คือแบบอย่าลงตัวเล็กมานะไม่งั้นตายอะไรประมาณนี้ก็ทรงๆประมาณนี้นะครับผมแล้วยังไงฝ่ายตรงข้ามก็ต้องอยาก trade โรบินครับผมบอกเลยเป็นตัวที่น่า trade มาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวต่อไปก็โซโลรัสครับเพราะว่า deck โซโลรัสจะไม่มีโซโลรัสก็คงไม่ดี
นะครับ
อันนี้ไม่มีอะไรคือมันเติมเกมบุกที่ดีนะครับผมแล้วก็ถ้าพูดจริงมันก็เป็น body 5,000แล้วก็แบบลงมาตีได้เลยฝ่ายตรงข้ามก็ต้องอยากตีโซโลคืนนะครับผมถ้าแบบ damage ยังเรายังเยอะอยู่นะอะไรเงี้ยช่วงต้นเกมก็ตีโซโลก็ ช่วยเขาเลยช่วยให้ฝ่ายตรงข้ามเขาดูสบายใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วเราก็คงสบายเพราะว่าหน้าไม่โดนตี
นะครับ
<laughs> อะไรแบบนี้แล้วอย่างนี้โซโลมันปัด damage ง่ายด้วยก็คือถ้าเราหนึ่งด้องโซโล leader แล้วก็หนึ่งด้องให้โซโลตัวที่เป็น rush นะครับก็7,000แล้วง่ายๆ 6,000 7,000อะไร ผมไม่รู้จะพูดอะไรเยอะกับโซโลรัสอะผมว่าเพราะว่าคราวที่แล้วเราได้พูดมาเยอะนะกับโซโลรัส มันก็เหมือนเดิมเลยตรงนี้พอร์ตนี้เหมือนเดิม
ครับผม เล็กมันก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ก็มีของมาเพิ่มนิดๆหน่อย
ใช่แต่ว่าจะไปเน้นเล่นคอร์สหนึ่งมากขึ้นอะไรอย่างงี้ตัวต่อไปก็ทีเด็ดเหมือนกันเลยบล็อกสองทีเด็ดทีเด็ดจริงตัวเนี้ยเกลียดมาก <laughs> วิสต้านะครับ <laughs> ไอตัวนี้มันใช้ง่ายมาก
ๆตัวนี้มันเก่งเกินไปมันอยู่เด็กไหนมันก็เก่งอะผมเกลียดมันมาก
ใช่ ใช่ มันน่าเกลียดครับแล้วก็วิสต้านะครับไล่3ได้ 3,000 ครับผมเคาน์เตอร์ 1,000 stat โคตรน้อยแต่ skill ของเขาคือลงมายิง 3,000 power 1ตัวทิ้งครับ ซึ่งแม่งแบบอะไรอะโรบินยังต้องเซตแบบต้องรอตีหนึ่ง turn แต่อันนี้แบบ
ใช่ครับ มัน มันถึงมีตัวง่ายๆแบบนี้อยู่ในเกม
ใช่แล้วแม่งลงมายิงได้เลยแล้วแบบโอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคนคิดดูแล้วแบบอ่ะโอทามะเซตคือเรายิง 5,000 ทิ้งได้แหละกอร์ดอนเซตเรายิงตัว 6,000 ทิ้งได้ คือแบบอะไรอะไล่สี่ยิง 6,000 อย่างเงี้ยเหรอเหมือนเจนฟิสตันที่ได้บอร์ด ซึ่งผมบอกเลยว่ามันแบบว่ามันเป็นปัญหามากเลยตัวเนี้ย
คือแบบ แล้วผมเล่นกับโซโลรัสเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะลง blocker cost สองนะเพราะเหมือนกับถ้าเขาเริ่มก่อนผมเขาก็ลงมา trade ลงวิต้ามาฆ่า
ใช่ครับ
blocker ผมแล้วก็ได้ on board
ใช่คือถ้าผมเล่น deck อะไรที่มี blocker cost 2แล้วผมรู้สึกว่าผมเจอสีแดงไม่ว่าจะเป็นหนวดขาวหรือโซโลรัสเนี่ยที่เรารู้ว่าเขามีวิสต้าแน่ๆไม่ค่อยอยากลง blocker รู้สึกว่าลงมาแบบ
คือ
เขา tempo เขาได้ tempo แล้วเขาก็แบบโคตร tempo เลยเพราะเขาฆ่าเราแล้วลงด้วย
เก็บเราด้วยคือแบบ มันแย่มากอะนะผมว่า
ผมบางทีอาจจะกดดันตัวเองมากเกินไปนะแบบว่าถือไว้พันดีกว่าอะไร ต้องบอกก่อนว่าไอ้วิธีเล่นแบบนี้ไม่ได้ดีในทุกสถานการณ์นะครับอาจจะแค่บางสถานการณ์นะ
ครับผม
คือไม่ใช่ว่าคุณจะเชื่อผมแล้วคุณไม่ลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่โดนวิสต้ายิงสักที
แต่บางทีก็ลงไปเถอะครับ
ก็ไม่ใช่นะครับ บางเกมก็ลงไปนะครับผมก็ตามสถานการณ์นะครับผมว่าคลิปนี้เราไม่ได้มาสอนใครเล่นนะครับเรามาดู deck นี้กันนะครับผม
ครับผม
เพราะฉะนั้นอย่าหาว่าผมไปสอนอะไรมั่วซั่วนะ <laughs> อะไรอย่างงี้ ก็ต่อไปก็คอร์ส4ก็คืออุตะ2ใบเป็นใบเดียวใน deck ที่มี2ใบเนาะนี่เป็นการจัด deck แบบcommon sense นะครับผมก็คืออย่างละ4ทั้งหมดแล้วก็2ใบ1หนึ่งหน้า <laughs> อะไรอย่างงี้ ก็เป็นอุตะตัวนี้ก็คือเอามาเก็บของก็เก็บอะไรก็ตามสถานการณ์เลยผมคิดว่าจะเก็บโอทามะมาใช้อีกรอบเก็บมากิโนะหรือว่าเก็บโซโลคอสามมารัดอีกรอบ อะไรแบบนี้ <coughs> ก็ต้องบอกว่ามันวิธีการใช้งานมันหลากหลายมากเลยนะสำหรับอุตะที่อยู่ใน deck นี้
ใช่ครับ
แล้วนอกจากนี้อุตะมันก็ตีง่ายด้วยก็คือ1ด้องให้โซโลแล้วอุตะมันตีเข้าได้เลยอะไรอย่างนี้ ก็ตาม
จริงๆผมว่าอุตตะเนี่ยเป็น key หลักทำให้เขาได้แชมป์เลยนะผมเห็นอะไรเกมถ้าไม่ได้อุตตะนี่ก็แบบ
ใช่
แย่อยู่
ก็เขาขุดตามสถานการณ์เนี่ยเราไม่สามารถบอกได้นะครับว่า <coughs> ต้อง loop ใบไหนขึ้นมาเป็นสำคัญ
ใช่ครับ
คือบางทีเอ้ยกระดานเขาเยอะแบบโซโลรัสเหมือนกันอาจจะ search วิต้าเอ้ยอาจจะเอาวิต้าขึ้นมาอีกครั้งเพื่อยิงหรือว่า แบบมือจะน้อยแล้วเอาดาดันมาหา 2,000 หรือว่าหา2เอาหยิบ 2,000 ขึ้นมาเลยอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่เกมนะครับ
ใช่ครับผม
ไม่สามารถตอบได้นะครับว่าควรหยิบอะไร ก็ตามสถานการณ์นะฝึกเล่นกันเอาอะไรอย่างงี้นะครับเพราะผมก็ยังฝึกมาไม่มากพอครับผมตอบไม่ได้ว่าหยิบอะไร
<laughs>
อะไรอย่างงี้แล้วก็ทีเด็ดตัวต่อไปเลย <laughs> ที่มันไม่ควรอยู่ใน deck นี้แต่พออยู่แล้วมัน OP มากเลย หนวดขาวนะครับผมคุณพ่อใหญ่ของเราเอง
อ๋อใช่ใช่ใช่
พ่อใหญ่ของเราเองคอร์ส9ยืนหมื่นครับ skill ลงมา บวก 2,000 ให้หน้า จนถึงเริ่ม turn ถัดไปของเราคือหน้าเราจะยืน 7,000 นะครับขารับยืน 7,000 แล้วก็อีก skill หนึ่งของพ่อบอกว่าติด2ด้องครับเมื่อเขาตีเขาจะยิง character ที่ cost ที่ power 3,000 ลงไป คือต้องบอกว่าแค่แม่งลงมาได้หมื่น on board นี่ก็แบบ <laughs> รู้สึกว่าแบบใหญ่แล้วล่ะ
คือ ผมสำหรับมันสำหรับที่ไม่เก่งคือมันทำให้มันชนะมันทำให้แบบ อะไรเนี่ยทำให้มีโอกาสชนะหลายๆ deck มากขึ้นอย่างเจอมิลเลอร์แล้วได้เริ่มก่อนเนี่ยนะพอได้ลงหนวดขาวแล้วมันทำให้เกมมันได้เปรียบขึ้น
เพราะว่าเขาวิ่งยากขึ้น
หรือเจ อสีเขียวที่มีโอเด้ง on board เธอที่เขาลงโอเด้งมา on board เราลง
กดขาวไปสวน
ลงหนวดขาวสวนเนี่ยมันทำให้เกมเขา ปีกเกมเขามันลดลง
ใช่จากโอเด้งที่แบบตีขอ 4,000 2 รอบนี่กลายเป็นแบบว่าต้องยัดดองเข้ามานะเพราะว่าไม่งั้นก็คือตีขอ 2,000 อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ซึ่งอย่างที่คุณโอบอกนะเมื่อเจอมิลเลอร์โซโลรัสเจอโซโลรัสนะครับผมเรายืน 7,000 อ่ะเขาตีหน้าเรายากมากเขาต้องยัดดองเพิ่มขึ้น แล้วไอ้ดองที่เพิ่มขึ้นของเขาเนี่ยก็คือแค่ทำให้มันตีเข้าไม่ได้ปัด damage หรืออะไรเลยก็คือผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ดีมากๆอ่ะแล้ว
เป็นอะไรที่ OP
อ่ะสำคัญเลยสาเหตุที่ต้องใส่ตัวนี้4นะครับแล้วก็วิสต้านะผมพูดถึงวิสต้าไปด้วยเลยใส่วิสต้า4หนวดขาว4นะครับเพราะมัน search ไม่ได้นะ deck นี้มันไม่สามารถ search 2ใบนี้ได้เลย อะไรอย่างนี้นะครับผม
ครับ
ก็ต้องใส่4ไปให้
จะมี list ของรองแชมป์เนาะที่ใส่แค่อย่างละสอง
จะมี list นั้นที่ใส่หนวดขาว2ตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ไม่ได้ดูมาเยอะเท่าไหร่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ หนวดขาวเนี่ยคือมันทำให้หน้า 7,000 แล้วไม่เท่าไหร่คือพอเราลงหนวดขาวเนี่ยหน้าเราก็ได้ 7,000 ด้วยคือมันก็ยังแบบเหมือนยัดด้งเข้าหน้าไปแล้วอะไรเงี้ย มันก็ยังบุกต่อได้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็คือดีดีมากๆผมว่าแล้วก็ยิ่งสแปมหนวดขาวได้2 turn นี่ก็คือก็ถ้าเราแบบเพราะว่าโซโลรัสเนี่ย ถ้าเล่นกันมาแบบบ่อยๆนะเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะเลือดเราจะไม่ค่อยต่ำมาก ในจุดที่เราไม่ค่อยมีอะไรเล่นแล้วเลือดเราจะไม่ต่ำแบบประมาณสัก3อะไรอย่างนี้แล้วกัน life สัก3แล้วเมื่อเราลงหนวดขาวเนี่ยคือเรา life 3อยู่อะเราไม่ตายง่ายอะแล้วก็หน้าเรา 7,000 ด้วยคือเขาก็รีด damage ยากขึ้นอีกอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้สำหรับหนวดขาวนะครับแล้วก็เวทอะเวทเพียง4ใบของ deck นี้นะครับเจ็ตพิสตันนะครับผมง่ายๆไม่มีใบกันนะครับไม่จำเป็นครับเพราะเราบุก <laughs> อะไร
เราจะโจมตีอย่างเราจะบุกอย่างดุดัน
บ้าคลั่ง ใช่ครับถ้าเราเป็นฝ่ายบุกตลอดเราไม่จำเป็นต้องใช้การป้องกันหรอกครับผมใครสักคนได้กล่าวเอาไว้นะ
ตีอย่างถาโถม
<laughs> ไม่ใช่ อ่ะก็มาดูภาพรวม deck นี้
บุกมันต้องต่อเนื่องครับเกมบุกมันต้องต่อเนื่อง
ใช่เกมบุกต้องต่อเนี่ยเราต้องรักษา tempo ไว้ให้ดีครับเพราะมันคือ deck tempo นะ อ่ะภาพรวม deck นี้ว่ายังไงคุณโอของเอา list ของแชมป์นี่เลย
ก็เด็กสำหรับที่ผมบอกมาตั้งแต่ก่อนตั้งช่วงมอออกมาประมาณสัปดาห์นึงแล้วผมบอกมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเด็กได้ tier หนึ่งครับ
ใช่เพราะว่าแบบมันคือใช้คำนี้ดีกว่าผมโดยส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่า deck aggro เนี่ยปกติมันจะไม่ค่อยเสถียรบางทีมือมัน bug แต่ deck เนี้ยมันมือมันจะ bug ยากมากเพราะว่าตัว search มันเยอะ
ใช่ครับ
มันมีทั้งนามิ search ทั้งดาดันช่วยหาของแล้วก็ถ้า cost หนึ่งมันไม่ได้ขึ้นเยอะจริงๆเราก็เล่นแบบคอร์สสามเป็นโรบินตั้งกระดานไปก่อนก็ได้แล้วเราค่อยไปเริ่มแบบว่าแผ่คอร์สหนึ่งแล้ว turn 5 turn 6 turn 7อะไรอย่างเงี้ยก็ยังทัน แล้ว late game ก็ถ้าเจอ deck late เหมือนกันเราก็หนวดขาวหนวดขาวหนวดขาวหนวดก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ประมาณนี้นอกจากนี้มีบิสต้าช่วยตัดเกมเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันยิงบล็อกง่ายมาก เมื่อก่อนแบบต่อให้เป็นบล็อกเล็กคือถ้าเราไม่ได้เซตโรบินไว้เราต้องรอเจ็ตพิสตันอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยหรือว่าใช้ลูฟี่ข้ามบล็อกเอาแต่ตอนนี้ก็คือวิสต้าง่ายๆ3ด้งลงไปประหารชีวิต blocker ตัวจ้อยร่อยเลยเขาซะ <laughs> อะไรอย่างงี้
อืม พูดเลยแล้วสำหรับคนที่จะ
แต่
แข่ง งานวันที่ 10 11งานชิงโซโล่ นะครับก็เตรียมตัวให้ดีนะครับเด็กนี้เจอเยอะแน่นอน
ผมคิดว่าเป็น deck ที่น่าจะมีโอกาสเยอะนะครับถ้าพูดจริงๆจากใจคือรู้สึกว่าหนึ่งเลยมันรู้สึกว่ามันค่อนข้างชนะได้หลาย deck เลย ในตอนนี้นะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณเชื่อผม 100% แล้วคุณเอาไปเล่นแล้วคุณไม่ได้แชมป์แล้วคุณไหนบอกชนะหลาย deck <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือคุณไปดูแข่งญี่ปุ่นนะครับโซโลรัสมันก็แพ้โซโลรัสแพ้โซโลรัสแล้วก็แพ้โซโลรัสอีกทีหนึ่งเลย
แต่อย่างที่ผมก็ไม่รู้นะว่าญี่ปุ่นเปอร์เซ็นต์แต่ละ deck อะมันมี deck อะไรลงแข่งบ้าง
ใช่คืออันนี้บอกก่อนว่า ไม่ใช่ว่าเอาไปเล่นเยอะๆแล้วไปแพ้ deck หนึ่งแบบ 100% อะไรอย่างงี้คือบางทีมันมี deck counter เกิดขึ้นมาได้นะครับซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่มี แต่อาจจะมีคนคิดแบบว่าเฮ้ยวิธีแก้โซโล cost หนึ่งมันต้องแบบใส่อันนี้อันนั้นอันนู้นอันนี้อะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะ
ผม
อ่ะแล้วผมบอกเลยว่า deck เนี้ยสำหรับผมนะข้อเสียผมรู้สึกว่ามันไม่มีขารับเลย คือ ไม่มีชอปเปอร์เลยอะคือบาง list อะเขาจะใส่ชอปเปอร์มาด้วยชอปเปอร์บัตเตอร์ครับ
ใช่ใช่ ผมเล่นแล้วแบบผมรู้สึกแย่มากนะเวลาแบบไม่มีชอปเปอร์มาเล่น
อ่ะคือเอาง่ายๆผมรู้สึกว่าถ้าเกมเราตามเมื่อไหร่คือเกมนั้นเราแพ้แล้วมันไม่มีทาง comeback มัน comeback ยากมาก เพราะว่าด้วยความที่เราไม่มีชอปเปอร์แบบมาให้เขาเสียด้งเพื่อจับเลสหรือเสียด้งเพื่อยิงหรืออะไรแบบนี้เลยผมเลยรู้สึกมันใช้ยากแต่ก็ถ้ามองในมุมของคนจัด deck นี้ก็คือแชมป์งานญี่ปุ่นนะครับเขาอาจจะคิดว่าลงบล็อกเล็กไปแล้วแม่งโดนวิต้ายิงเหมือนกันก็ได้ <laughs> เขาก็เลยไม่ใส่เลย <laughs> อะไรอย่างนี้ ก็ว่ากันไป
อาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นไปได้
อ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับ deck โซโลรัสนะครับผมก็เดี๋ยวมี deck อะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวจะมารีวิวกัน ให้ฟังกันอีกรอบนะครับผมก็
ผม
สำหรับวันนี้ช่อง OnenightMiracle ก็ขอขอบคุณมากครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ